ดีค่ะโอปอสูตรจังไดคือแม่นแท
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้
้
สามงวดแล้วดิสามงวดแล้วที่ทำมานี่
เออ
เออ
ว่าแต่ปล่อยสามตัวที่ไหนเขาดอกเบิ่นใส่เนาะหลักร้อยกับหลักสิบนี่
โอ้เบิ้ลตลอดเลย
ตัวใดก็ให้ไปเอาสูตรสามตัวมาเบิ่งเนี่ย
เดี๋ยวเอาให้ตัวเอาตัวที่เข้าก่อนอย่าพึ่งเดี๋ยว FC ไม่เห็นว่าเข้ายังไง
บ่ โอ้อันนี้เขาแล้ว
นี่ครับ ใช่ อันนี้ตัวตัด
ใส่เนาะพี่น้อง
เหลือห้าหาง นี่นะครับ
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ในวงกลมเนี่ยครับอันนี้ความฝัน
โอ้โอ้โอ้อันนั้นความฝัน
ครับ
ตัวเน้นหาหาง
ห้าหางครับงวดที่แล้วก็32
21เมืองเกิ้งเลย
21ครับผมวงกลมให้เลยนะครับ
ค่ะ
โอ
สูตรแม่นอี้ดีเนาะโอ้ย
ครับ
ถ้าโอปอตัดเลยเนาะ
โอ้ดีใจ ก็คือว่าผมได้สูตรเต็มมา
เออ
เนาะคือสูตรจากคุณพ่อเมืองเพชรมานะครับผมแล้วผมก็
ค่ะ
มาเรียนรู้สูตรของเซียนเตี้ย
อืม
ที่อยู่เนี่ยครับนาเตี้ยเราเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็เซียนอีกท่านหนึ่งไม่เอ่ยนามแล้วก็ปู่ที่ว่าส่งลูกเรียนจนจบปริญญาเอกนะครับใช้หลักร้อยของท่าน
อืม อืม
ท่านให้มา1กับ2เมื่อเช้ายังจำได้เนาะ
อืมอืม
ผมไปเลือกเอา1ถ้าผมเลือกเอา2นี่คือ3ตัวเลยนะเบิกทรัพย์
เอ้ ยเป็นหยังคือบ่เอาสองเนาะ
เนี่ยผมยังเหลือใจตัวเองอยู่เลยเนี่ย
เนี่ยคาดออกมาหน่อยค่ะนั่นน่ะ 121เพิ่นว่า เขาวิ่งมาสองหนาแจวสองใส่
ไม่ท่านบอกว่าเน้น1 2รองเนาะ
เออก็ มันสิตรงๆเลยเด้221 เป๊ะๆเลยเด้
ใช่ตรงๆเลยครับถ้าเกิดใส่2นะ
แม่น
เสียดาย
เสียดายแท้
แต่ไม่เป็นไรครับผมมีสูตรตัดอยู่ ตัดเหลือแค่5หาง
คือโอปอนี่ไป ศึกษานำหลายๆอาจารย์เวลาตัดสูตรบ่
ไปเรียนมาเลยนะครับผม
หลายๆผู้หลายๆคนประกบใส่กัน
ใช่ ให้ FC พิมพ์รอไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมจะ เปิดเผยเลย
อืม
นะครับ
ของเซียนเพิ่นตัดเข้าบ่มื้อนั้น
ของใครครับ
เซียนที่โอปอไปเซียนเตี้ย
ไม่เข้าของเซียนเตี้ยไม่เข้า แต่ท่านก็จะให้สูตรมาผมมาตัดสูตรของผมเอง
เพิ่นจะให้เลขวิ่งมา
ใช่ไม่ท่านคือ ให้สอนวิธีการตัดเฉยๆแล้วเราก็มาจับ
อ๋อ
อันนี้คือสูตรเต็มเนาะให้ FC ดูก่อนนะครับ
วงกลมหรือยัง21มันเข้า
นี่ไงเข้านี่
อืม
ให้ FC แคปหน้าจอไว้ไปเคลือบไว้นะครับเอาไว้ดูนะครับตลอดชีพส่วนมากจะมาบนน้อยครั้งที่จะมาล่าง
อืมสูตรตลอดชีพ เข้าทุกงวดเลยเนาะ
ปีหนึ่งเนี่ยผมว่ายังไม่หลุดนะ FC ย้อนกลับไปดูได้นะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
บ่หลุดเด้ตั้งแต่ปล่อยชุดสองตัวมาถ้าปล่อยสามตัวนั่นมันสิเบิ่นใส่โอปอโลด
ยั ง ใช่ครับ
หาหลักร้อยถ้าหลักมันสิเบิ่นใส่โอปอโลดถ้าไป
แน่น
คือจังบ่หันเนาะ
ครับ นี่ แล้วทีนี้ผมก็ได้สูตรตัดมา สูตรตัดมาผมจาก47กว่าหาง
ค่ะ
เหลืออยู่แค่50 15 20เหลือ22หาง
เหลือ22หาง
ครับ
โอ้
ตัด
มันก็ประหยัดงบซื้อเบิดนี่ก็สิได้กำไรอยู่เดะ
ใช่ ครับแล้วก็ไปตัดอีกทีเหลือแค่5หางครับ
มันตรงๆเลยนะน่ะ 21น่ะ
ใช่ ใช่
อืม
จะไปตัดแบบนี้ครับผม
สูตรแม่นอีหลี เดี๋ยวเอาสูตรหาหางขึ้นมาเบิ่งแหน่
ครับอันนี้ไปตัดมานี่อันนี้พระเอกเลยคือ
เดี๋ยวสิให้ถ่ายรูป ค่ะ
2ตัวมันมีสิทธิ์ที่จะมาบนมาล่างได้นะครับนี่
เดี๋ยวขอถ่ายรูปเป็นหลักฐานก่อน
ครับถ่ายไว้หน่อยครับผม
ค่ะ
แต่ความฝันมันไม่เข้าความฝันไม่เข้าครับเข้าแต่เลขสูตรเนาะ
ของโอปอสิแม่นสูตรของเบิกทรัพย์สิแม่นฝัน
ครับ FC พิมพ์รอไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมพรุ่งนี้ผมต่องวดให้เลย
คือต้องใช้เวลาคำนวณเนาะเพราะว่ามันเป็นสูตรต้องไปเบิ่งหลายๆอย่างแล้วก็คือโอปอจะคัดออกมาจากจักหางก็41หาง
ครับผม 47หาง
41หรือ7 7เลยบ่
47ครับ
โอ้ฟังผิดตัวสั่น
คือไม่ ให้พลาดเลย47แล้วจะคัดมาเหลือชุดเต็ม20กว่าหาง ครับ แล้วใกล้ๆวันผมจะตัดเหลือแค่5หาง
แต่ว่าเว้าถึงว่ามันจะ ต้องหาเลขวิ่งแม่นๆใช่ไหมแบบนี้
เลขวิ่งไม่คือ
เราจะคัดแบบไหน
เราได้สูตรแล้วเรานี่จะตัดให้ FC อย่างเดียว
โอ
แต่ว่าเลขวิ่งหลัก้ร้อยอ่ะผมต้องไปขอกับปู่นะฮะ
ฮะ
ปู่เลขล่างอ่ะที่ท่านส่งลูกเรียนจนจบป.เอกอ่ะ เล
มาตัดใช่ไหม
ขวิ่งแกหลักร้อยเนี่ยแกเข้ามาทุกงวดนะครับ
โอ้สาม อาจารย์พุ่นตัวนี้ใส่กัน
4 อาจารย์รวมกันนี่
สี่อาจารย์ <laughs> ว่าเขามันหูไปว่าเต้
<laughs> ไม่เข้าให้มันรู้ไปครูบาอาจารย์ผมเยอะ
<laughs> พิมพ์รอไว้เด้อผู้ใดบ่รอนี่พลาดนะคะ
พิมพ์รอไว้ ครับผมดีใจครับผมดีใจถามว่าผมซื้อไหมผมไม่ได้ซื้อหรอก
คืออาจารย์เขียนเลขนี่เพิ่นจะบ่ซื้อมันสิหลุด
ครับ ไม่ซื้อครับ
มันจะหลุดเนาะ
มีแต่เบิกทรัพย์ซื้ออย่างเดียวผมไม่ซื้อ
เดี๋ยวเบิกทรัพย์สิเก่งซื้อเอาดอกสูตร 3ตัวให้เพิ่นจับออกมาล้วน
ครับ ทีนี้เราก็จะรู้สูตร3ตัวแล้วเราจะจับตัวไหนตัวไหนเนาะ FC เนาะ FC พิมพ์รอไว้นะครับผมแนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดนะครับผมแต่ว่า
ค่ะ
ชุดเต็มอ่ะให้ FC แคปหน้าจอไว้ดูครับไว้ดูเผื่อชอบเนาะ ครับถ้าเกิดไม่ชอบก็ดูเพื่อความบันเทิงไปดูโอ้ย มา เล่านิทานให้ฟังไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าสถิติแล้วผมว่ามันเข้านะปีหนึ่งเนี่ยผมว่าสูตรนี้มันยังไม่หลุดเลยแต่ว่ามันบางทีมันก็
ค่ะ
ไปลงล่างบางทีก็เป็นตัวกลับบ้างส่วนมากมันจะบนนะครับบนไม่ต้องกลับ นะครับชุดนี้นะครับบนไม่ต้องกลับนะครับ
ค่ะ
ก็ลองพิจารณาดูนะครับถ้าชอบเนาะ ครับถ้าเกิดไม่ชอบก็ ดูกันครับผมเป็นกำลังใจ
เบิ่งคือเก่าว่าติ
ดูคือเก่าครับ FC ครับ
เบิ่งว่าถืกบ่ถืกว่าติ
ใช่
เอาเดี๋ยวเบิกทรัพย์สิจัดดอก
นี่แหละครับ
สิไปคำนวณสูตรโอปออยู่ บ่ทันมีเวลา
ครับ
เบิกทรัพย์ว่าจะตัดจะคัดออกจากสูตรโอปอให้ FC ดูอยู่สักวัน เพราะว่างวดนี้ก็บ่มีเวลาเฮ็ดเนาะจ้ะ เพราะว่าค่ายากเนาะ
ครับ
ยากเทิงเบิกทรัพย์บ่ค่อยสบาย สิคัดกรองออกมาให้เบิ่งว่ามันสิเด่นมาจั่งใดจั่งใดเนาะค่ะ
หรือว่าใครอยากเรียนรู้กับผม อยากเรียนสูตร ก็ทักหาผมได้ เบอร์อะไรนะ
มีเวลาบ่ล่ะ
ถ้าเกิดว่างนะ ถ้าว่างรับนะครับ
มีเวลาบ่ล่ะ
หรือไม่ก็ทักหาเบิกทรัพย์ก็ได้
โลด เพราะว่าเฮาเฮ็ดงานเด้ เฮาก็ต้องหางวดรถงวดลา หาอยู่หากินเนาะ มันก็สิบ่มีเวลา
ผมภาวนาไว้คือจะพาย่านะครับ มาให้พระธุดงค์ที่อยู่ตรงข้าม แต่เลขท่านหลุดก็ไม่เป็นไรนะครับ หรือว่าใครอยากจะทำบุญก็
เบิกทรัพย์ถืกอยู่ บ่เป็นหยัง เบิกทรัพย์สิถืกอยู่
ใช่ไหม เบิกทรัพย์ถืกอยู่เนาะ
เดี๋ยวสิมี FC จะร่วมบุญนำอยู่เนาะค่ะ 0928618214
ครับ ครับผม
ผู้ใดอยากมาขอเองก็ได้ หรือว่ามาขอโชคขอพร การงานการเงินเกิดปัญหาติดขัดใดๆ อยากลองนะคะ อยากลองวัดดวงมาขอกับปู่กับย่าว่าสิได้บ่
ครับ
ค่ะ กะจั่งมาเนาะค่ะ โทรมาได้ 0928618214 หรือไม่ก็แอดไลน์มาเนาะจ้ะเนาะเบอร์นี้มีไลน์เนาะจ้ะ
ครับ ครับ
ถ้า FC ขาประจำก็จะพิจารณาดึงเข้ากลุ่มไว้เนาะค่ะ เพราะว่าในกลุ่มเบิกทรัพย์ก็สิปล่อยแต่เลขเบิกทรัพย์เนาะค่ะ บ่ได้เอาเลขผู้อื่นมาลง สำหรับผู้ FC ประจำเนาะจ้ะเนาะ
เนี่ยถ้าเกิดเอาตรงๆเนาะ เบิกทรัพย์เนาะ ถ้าเกิดผมไม่ลืมลงตัวนี้นะ ผมจะได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะเบิกทรัพย์
ตัวไหนอะ
เนี่ย ไม่มี 38 เนี่ย
อะไรไหนอะ ทำไม
ผมข้ามไปตัวหนึ่ง มี 34 31 ยัน 39 ผมข้ามไป 38
โอ้
โอ้
เอ้า เพิ่นว่าดับ 8 ก็เลยไม่ลงไง
เออ ก็เลย โอ้ เสียดายแต่ไม่เป็นไร
เออ มีอาจารย์เพิ่นว่าดับ
เอาใหม่
8 เนาะ ก็เลยบ่ลง
ครับ
ให้ FC พิมพ์ว่ารอไว้นะคะมื้ออื่นบ่
ครับ
โอปอ
พรุ่งนี้จะปล่อยชุดเต็มให้นะครับ
โอ้
ชุดเต็มให้ FC เนาะ
ค่ะ
ให้ FC พิมพ์รอไว้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปโอปอไว้ก่อนเนาะค่ะ ครับ เนาะ
กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ค่ะ เป็นกำลังใจนะครับผม
ดีใจกับขาประจำเพิ่นเนาะจ้าเนาะ
ครับ
คือสิถืกถ้วนๆหน้าอยู่หรอก ตัดไปตัดมาก็เหลือหน่อยลง
ครับ
ดีกว่าไปซื้อ 40 กว่าหาง
ครับ
มันหลายโพด
ก็มีคุณพ่อเสาเนาะ แกโทรมาขอผมเป็นประจำ
ได้บ่ล่ะหั่นนี่ ให้เพิ่นบ่
คิดว่าได้อยู่นะคุณพ่อ
เจ้าส่งชุดใดให้เพิ่น
ก็นี่แหละครับ ห้าหางนี่แหละครับผม
โอ้ เตี้ย
นี่แหละครับ
โอ้ย ดีใจนำคุณพ่อเสาเด้อ
แกโทรมาหาผมประจำ
คือสิได้คักเนาะ เออ ครับ เห็นโทรมาหากันเรื่อยอยู่
ครับ ก็คือสูตรนี้ก็เข้าบ่อยเนาะ
ค่ะ
ครับ เอายังไงก็เป็นแนวทางเนาะ FC เนาะเป็นแนวทาง
จ้า รอไว้เด้อโอปอสิคำนวณให้ไปทะเบิ่งเนาะจ้าขอบคุณโอปอจ้า
ครับ ครับผม ครับ